ก็สุ่มลาบูบูกัน ราคามันพุ่งแรงจนไปถึง 1,000แล้วเหรอ ก็เลยซื้อมาตัวหนึ่ง สีเขียว เอาไปกอดสีเขียวมันเป็นสีน้ำตาลใช่ไหม อันนี้ก็สีน้ำตาลเหมือนกันนี่นะ อยากได้สีนี้ อยากได้สองสีนี้ อยากได้สีแบบนี้เลย มาเริ่มแกะกันเถอะ แกะออกมา อ้าว โอเค อ้าว ไป ไหนมาดูกันว่าได้สีอะไร เราจะไม่ดูการ์ด ทำไมมันหอมมาแปลกๆอันนี้ไม่ได้ทำเองอ้าววัด โอ้ my god ฉันไม่รู้เลยว่ากล่องมันมีรูเพื่อนมันบอกว่าเพื่อนมันทำมาให้ ไหนมาดูกันว่าเดี๋ยวจะได้อะไร เดี๋ยวจะ ได้อ่ะ สีฟ้าปะ สีฟ้า เดี๋ยวกล้องไหวอยู่ใช่ไหมกล้องไหวอยู่ นี่ลาบูบู เดี๋ยวไปแกะลาบูบูกัน
ไหนบอกผมเป็น
มาดูกันช้ากันเถอะ โอ้ my god แกะยากจังวะ เอ๊ะ น้อง เดี๋ยว หน้ากล่องมันมีสีเขียวแต่มันไม่มีสีเหลือง อันนี้เขาบอกว่า แถมชุดให้น้องด้วย ทำไมไม่แถมกางเกงมาให้น้อง แต่ว่าก็ให้อภัยอุ๊ยกล้อง กล้องไหวใช่ไหม ให้อภัยอยู่นะน้องน่ารัก กล่องนี้105 บาท ไม่ใช่ กล่องรู้ไหมว่ากี่บาท1,000 กว่า Oh my god มันคุ้มไหมเนี่ย เวลาทำไป ส่งตรงมาจากต่างประเทศ แต่ไม่เป็นไรเราจะยกให้มัน ยกกัดตัด น่ารักไม่ไหว บ๊ายบาย